รอบหน้าผมลงนะ
เอาอีกแล้วเสียงไม่ดังเคยก็เอา
เอา
เอา
BBoy MonKeyz โอเค DJ let's get it go โอ้ยมีกินอยู่ด้วย
แม่งเมื่อกี้คู่ใครชนะวะ เตะ กูเจอเตะดิครับเนี่ย เจอเตะดิครับเนี่ย อ้าวพี่ บังฟอยบังฟอย
โอ้ยมีการตกด้วย
เจ๋งว่ะ
เรียกมันกาก่อน เรียกก่อน
<laughs>
ค้างอยู่อย่างเงี้ย
อ้าวมันด้วย
เลยใส่เลยใส่เลย
ไม่ลงเลยกรรมการลง
โทมัสแท็กเลย
ไปเลย
บอกว่าเข้าแต่เนี่ยนะเนี่ย
เย็น
สนาม
ไปลงไป แน่นแน่นท่าไหนท่านั้น
เออ
แล้ว
ดักแล้ว
ท่าแน่นต้องเยอะแยะใส่ ท่าเล่นได้ จะเหนื่อยไหมเนี่ย ไม่ได้ลงเหรอ ไปหลังหลังลงก็หลัง ใจเย็น กระเป๋าก็เยอะแยะแล้วแน่นของเขาอีกไม่ลง จะตื่น
เออกูรู้แล้วพอปอ่ะ
จบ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 
โอเค
หายได้ไม่มุ้ง
กัน
โอเคกรรมการ
หายได้ไม่มุ้ง
ทำหน้าที่ไปก่อน โอเค
หายได้ไม่มุ้ง
บีบอย